ห้าห้าหก
อืมนี่บ่อย
หกสิบเจ็ดสิบห้า
โอ้กับเขาวแล้ว
แปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบ
นี่ลาบส้มตำต้มขมไอ
ร้อยห้าสิบ้
ของแท้เลยร้านลุง
เข้าอย่างไรตัวก็เข้ามาอีนี้
อืมหมกกับมี
กระแสก็แล้วเนาะ
เออโอ
ว่าอายอยู่หร้อกอืม
หมกกับมี
ว่าอยู่ในเตาอยู่หรอก
อืม
กับข้าวมีแต่ใหม่ๆ
เออมามาอุดหนุนได้ครับนี่
ได้จ้า
นี่แซ่บๆเลย
อย่าแซ่บๆเลย
อืม
ปิ้งไก่
ปิ้งไก่
ไม่สิบบาท
อืมถนนรามคำแหงนี่แหละครับก้อนฮอด โลตัสเนาะ
อืมกับข้าวหรอก
อ่าอ่า
ต้นไม้ก็บ้านย่อยๆ
โอ้แต่เลยว่า
ไอ้ตอนศูนย์กับข้าวก็บอกไม่ได้
หวานย่อยๆนี่ <laughs> นี่ทำไมแล้วโอ้
หน่อไม้กระแสตัวนี้
อืมหน่อไม้ก็แซ่บ
มีมีทุกอย่างตัว
อืม มีทุกอย่าง
เมื่อนึง เมื่อนึงคักแค่เห็ดคักแค่เด้อ
ฮะ
เห็ดคักแค่นี่นี่นี่ยังได้กำไรห้าบาทเนี่ย
นี่ยังน่ะ
ปลาส้มแซลมอน
โอ้นี่บ่
เออปลาส้มแซลมอนห้าสิบบาท
โอ้
มามายิบชิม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 ยิบชิม
อ๋อ ค่อยค่อยมาเลยโอ
เอายิบชิ้มมาเดี๋ยวยิบชิม้ต้น
มาเลยโอ ยเอา
ยิบชิมยิบชิม
เอาเลย
เอาไปชิม
บ่เรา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 แลนอนอยู่ฝีมือเราดีอยู่
สามห้าสี่สิบห้าสิบห้าหก
เมื่อนเขาถามมันไปซื้อสายท่านว่าโอ้ยก็ดีเนี่ยหรอก
ร้อยร้อยสิบสองยี่สิบสามสิบหกสิบ
เนี่ย
หกสิบห้า
อ้วนบ่
เออ
อ้วนบ่
แม่พอซะ
บ่
ห้าสิบห้านี่เด้อเนี่ยโอนบัญชีอ่ะโอนบัญชีป้า
อ่าอ่าโอเคจักบาทอะสรุปแล้ว
ร้อยห้าสิบห้า
โอเคร้อยห้าสิบห้า
เออน้องมาตรฐานไก่ก็มีแต่ไม่ไหม
ปิ่งไก่ โอ้
ปลา
ปิ่งป่าไหมมึง
ปิ้งปลาขาวไข่
เออ
อันนี้ อันนี้บนาสิไข่
โอ
ไข่
้
อันนี้ปลา
ครับได้อาหารแล้ว นี่ ไป กลับกัน